คู่กับหนุ่มอ่ะ เขาอยากคู่กับหนุ่มอ่ะ ฮะ โอ้โห เดี๋ยวเอาลง YouTube ให้นะ น่า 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 เดี๋ยวดูหน้าคนผัดนะ เจ๊ ยกนั่น
เดือนละ 2,000 นะ ชูนิ้วไม่ให้สู้ๆ นะ
ไอ้โน้นน้องจริง ไอ้โน้นน้องจริง
ชูสองนิ้วไม่ใช่เราสู้นะ
ไม่สู้ แต่เราสู้ๆ ใช่ไหม น่า น่า
ทุกวันแล้วก็ฉีด แล้วก็ต้าป่วยวันนี้ไม่ได้มา ต้าเลี้ยงเด็กแล้วต้าเลี้ยงเด็กต้า
พระเอก พระเอก YouTube พระเอกหนังสั้น ป้าพรฟิล์ม
เขายื่นสิ ไปหลบข้างนอกข้างในห้องน้ำนู่น
ไปก่อน ไปก่อน เตรียม